ถ้าคุณหลับตาแล้วคุณได้ยินเสียงลม เสียงคลื่นซัดชายหาด คุณจะนึกถึงอะไรครับ พื้นที่ริมสุดหาดหัวหินตรงนี้ เรามีธรรมชาติที่ต่างไปอะครับ มีทั้งภูเขาแล้วก็มีทะเล เราอยากสร้างที่สุดของการพักผ่อนครับ ที่ตอบสนองต่อไลฟ์สไตล์ที่ต่างไป และผมเชื่อว่าถ้าคุณเคยสัมผัสเวรันดานะครับ คุณจะนึกถึงความรู้สึกแบบ feel good
ธรรมชาติมันไม่ได้มีสีเขียวสีเดียวนะ มันมีภูเขา มันมีหิน มันมีท้องฟ้า มันมีต้นไม้ให้ความชุ่มชื้น ส่วนเรื่องสถาปัตยกรรมมันเหรอ มันมีความลื่นไหลของมัน การที่เราจะถอดรหัสเส้นภูเขามาใช้ในงานสถาปัตยกรรมบ้างก็ไม่เลว เราจะ transform เหลี่ยมจากภูเขาลงมาซะหน่อยดีไหม ว่ามันมีอะไรมากกว่ากล่องธรรมดา เพราะฉะนั้นผมว่าท้ายสุดมันก็ควรจะเป็นสถาปัตยกรรมชิ้นหนึ่งที่อยู่สบายบรรยากาศดี
คือเวลาที่เราไปหัวหินนะครับเรามักจะได้ยินชื่อของเขาตะเกียบ และพื้นที่โครงการของเราเนี่ยมันก็อยู่ติดกับเขาตะเกียบที่ว่านะครับซึ่งผมมองว่ามันมีความพิเศษมากๆผมก็เลยคิดว่าเอาภูเขาและทะเลเนี่ยมาเป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบ landscape ทีนี้พอเราเข้ามาในโครงการเนี่ยมันจะเต็มไปด้วยสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ แล้วก็ไม่ได้มีแค่สระเดียว เราจะมีอยู่หลายสระมากเลยในโครงการนี้นะครับแล้วก็พื้นที่สวนเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นพื้นที่แบนๆมันจะมีขึ้นขึ้นลงลงเล่นระดับคล้ายๆกับว่าเรามีภูเขาแล้วก็ทะเลเป็นของส่วนตัวของโครงการเราเองนะครับ
เราก็พยายามที่จะนำเอาแรงบันดาลใจมาจากธรรมชาติที่อยู่รอบๆโครงการ ไม่ว่าจะเป็นหาดทราย สีของน้ำทะเล ก้อนหินผิวสัมผัสต่างๆเนี่ยถูกนำมาใช้กับวัสดุที่เลือกมาใช้กับงานตกแต่งภายในของห้องพักทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นกระเบื้อง สีของผ้าบุ สีของผนัง ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงเลยครับ
เมื่อได้ก้าวเข้ามาในห้องนี้แล้วเนี่ยเหมือนไม่อยากจะออกไปไหนรู้สึกผ่อนคลายแล้วก็อยากหยุดเวลาไว้ในห้องนี้ทาง Quattro Design ก็ได้ทำการคัดสรรเลือกเฟอร์นิเจอร์นะคะ แต่ละชิ้นให้มันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เพื่อให้ทุกคนได้มีโอกาสสัมผัส รับรู้ถึงการเดินทางอันแสนสุดพิเศษไปกับวีรันดาค่ะ
ถ้าเราเข้าใจลมทะเลและแสงแดดแล้ว เราก็จะเข้าใจว่าคนมีบ้านติดหาดต้องการอะไรครับ